สวัสดีครับแฟนๆช่องลูกหนัง INSIDE อยู่กับผมเจต INSIDE เหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้ สาม ช่วงเวลา INSIDE อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับและเหมือนเดิมครับฝากไว้ด้วยไลน์แอดของเรา ไอ เอฟ เอ็ม เจ็ดเจ็ดเจ็ด ตามเสื้อที่ผมใส่อยู่นี้รับรองไม่ผิดหวังนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับมีฟุตบอลให้ตามลุ้นตามเชียร์กันเหมือนเดิม INSIDE ช่วงแรกไปเริ่มที่เวลาเที่ยงคืนครึ่งก่อนฟุตบอล ยู ยี่สิบ ชิงแชมป์โลกนัดชิงอันดับสามนะครับอิสราเอลเจอกับเกาหลีใต้อิสราเอลเนี่ยแพ้อุรุกวัยมา ศูนย์หนึ่ง นะครับตัวหลักๆอานานอาไคลี่อาเบดคาซุตนะครับกองหน้าเป็นดอเทเกแมนครับเจอกับเกาหลีใต้รอบรองเนี่ยแพ้อิตาลีมาวุดวิดหนึ่งต่อสองนะครับนำโดยแบจุนโฮคิมยองฮักกองหน้าเป็นอียองจุนนะครับทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนก่อนเกมใกล้เคียงมากนะครับเขามองเกาหลีใต้เป็นต่อเล็กน้อยเอาง่ายๆมีโอกาสที่จะ rotation เหมือนกันครับอาจจะส่งผู้เล่นสำรองลงเล่นบ้างให้โอกาสได้ลงเล่นในรายการนี้ครับผมยังชอบไปที่เกาหลีใต้ครับดูแลสภาพความฟิตดูดีนะครับเทคนิคบอลก็ไม่เป็นรองอิสราเอลแน่ครับกัดฟันวัดใจเกาหลีใต้มีโอกาสน็อกใน เก้าสิบ นาทีคว้าอันดับสามนะครับ ไปตอนที่ INSIDE ช่วงที่สองครับไปที่เวลาตีสี่ตรงไปดูฟุตบอลโลก ยู ยี่สิบ นัดชิงชนะเลิศก็เล่นที่สนามกลางอาร์เจนตินานะครับอิตาลีเจอกับอุรุกวัยอิตาลีเนี่ยรอบรองชนะเกาหลีใต้มาวุดวิด สองหนึ่ง ครับแน่นอนนำโดยเซซาเร่คาซาเดนะครับดาวซัลโวที่ยิงไปเจ็ดลูกมีตอมันโซบันดันซี่นะครับคู่หน้าเป็นฟรานเชสโกเอสโปซิโตจับคู่กับจูเซเป้อัมโบรซิโอนะครับเจอกับอุรุกวัยในรอบรองเนี่ยเบียดชนะอิสราเอลมา หนึ่งศูนย์ ครับนำโดยอาร์เดสันดูอาเต้ครับยิงไปแล้วสามลูกที่เหลือมีฟรังโกกอนซาเลสคู่หน้าเป็นฮวนซาโตสกับฟาบริโซดิอาสคุมตรงกลางครับหนล่าสุดที่เจอกันต้องย้อนไป สองพันสิบเจ็ด คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีเสมอ ศูนย์ศูนย์ นะครับก่อนที่อิตาลีจะดวลจุดโทษชนะคว้าอันดับสามเมื่อ หก ปีก่อนนะครับก่อนเกมแน่นอนอิตาลีเป็นต่อแน่ครับเอาง่ายๆฟอร์มเป็นของอิตาลีแน่ครับในขณะที่อุรุกวัยอาจจะได้เปรียบเรื่องสภาพแวดล้อมนะครับเพราะว่าเล่นในอาร์เจนตินาซึ่งถือว่าเป็นอเมริกาใต้ทวีปเดียวกันครับอย่างไรก็ตามด้วยความร้อนแรงของบารันซี่กับคาซาเดครับสองตัวรุกที่แม่เล่นได้ดีในทัวร์นาเมนต์นี้ครับคือผมยังมองว่าสุดท้ายอิตาลีแกร่งกว่าครับมีโอกาสสูงจะเบียดชนะใน เก้าสิบ นาทีคว้าแชมป์คู่นี้เชียร์อิตาลีนะครับ มาถึง INSIDE ช่วงที่สามครับไปที่เวลาเที่ยงคืนสี่สิบห้าไปดูฟุตบอลตุรกีครับนัดชิงชนะเลิศนะครับเล่นสนามกลางเฟเนบาเช่จะเจอกับอิสตันบูลบาซักเซเฮียตัวหลักๆของเฟเนบาเช่ชุดนี้ครับก็นำโดยเดียโก้รอสซี่แนวรุกเนี่ยเพียบเลยครับโจชัวคิงเอนเนอร์วาเลนเซียมิชชี่บัตชัวยี่นะครับพร้อมลงล่าตาข่ายในขณะที่อิสตันบูลบาซักเซเฮียครับแนวรุกนำโดยอนันยานาไซครับกองหน้าเป็นชูอัลฟิกูเรโดหัวหอกชาวบราซิลนะครับเล่นกับฟิลิปเคนนี่ครับในบอลลีกฤดูกาลปกติเจอกันเฟเนบาเช่ชนะไปกลับในบ้าน หนึ่งศูนย์ เกมเยือนบุกชนะ สองหนึ่ง แน่นอนก่อนเกมเฟเนบาเช่เป็นต่อแน่ครับย้ำว่าเล่นสนามกลางนะครับที่อิสเมียครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามดูแล้วเนี่ยเฟเนบาเช่ดูแกร่งกว่าจริงครับในฤดูกาลนี้เกมรุกก็มี choice มีตัวเลือกเพียบเลยครับมีโอกาสสูงมากที่เฟเนบาเช่จะเบียดชนะใน เก้าสิบ นาทีคว้าแชมป์รายการนี้นะครับ และเหมือนเดิมครับสนุกมันเร้าใจแบบติดขอบสนามไปกับ ไลน์ แอด ไอ เอฟ เอ็ม เจ็ดเจ็ดเจ็ด ก็ฝากไว้ด้วยนะครับเราเป็นกลุ่ม ไลน์ แบบ วี ไอ พี รับรองไม่ผิดหวังครับขอให้ทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับสวัสดีครับ